วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัว Mio นะครับ ตัวสินค้าใหม่ของทางบริษัท เทคโนโลยี สโตร์นะครับตัวนี้ตัว Mio 3 นะครับ ตัวเครื่อง จะประกอบด้วยตัวสแกนเนอร์นะครับ ที่บิวมากับตัวเครื่องตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น ส่วนนี้จะเป็นตัวเครื่องพิมพ์นะครับ ขนาด 5 เซนนะครับผม ตัวรุ่นนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีตัว มือถืออยู่แล้วนะครับผม สามารถเอาไปใช้งานเกี่ยวกับ ออกบูธหรือไปงานอีเวนต์ต่างๆนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมจะมา demo กับ โปรแกรมของตัว Pro Account นะครับผม นะครับ ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อตัว ปรินเตอร์กับตัว สแกนนะครับผม ให้สามารถเชื่อมต่อกับตัว สมาร์ทโฟนของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว แอป ตัวของตัว Pro Account นะครับ เป็นสำหรับ Android เราสามารถที่จะใช้ตัวสแกนเนอร์ในการยิงตัวสินค้าได้ นะครับ โดยเราเลื่อนมาที่ตัว Search นะครับ แล้วกด ปุ่มด้านนี้เป็นตัวปุ่มสแกน หรือด้านข้างนี้ครับ ก็จะมีปุ่มสแกนอยู่ เราสามารถยิงตัวสินค้าได้นะครับ จากนั้นตัวสินค้าก็จะขึ้นมาให้เรามาเลือกทำรายการ นะครับ แล้วก็เลือกใส่ว่าจะใส่จำนวนกี่ชิ้น นะครับ ใส่ 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ตอบตกลง นะครับ ต่อไปวิธีการคิดตังค์นะครับ ให้เรามาเลือกตัวสินค้าแล้วก็อัปเดตในตัวตะกร้า นะครับ แล้วกดที่รายการ นะครับ แล้วมันจะมีเมนูเก็บตังค์นะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกมาที่เก็บตังค์ นะครับ มันก็จะมีตัวยอดชำระให้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ตรงเงินสดนะครับผม ผมใส่มูลค่า 300 บาท กด นะครับ เสร็จสิ้นก็จะมีเงินทอนขึ้นมานะครับ ตัวนี้ จากนั้นก็จะมีสามารถปริ้นใบเสร็จได้ในส่วนนี้ นะครับ แล้วก็ปริ้นใบเสร็จรับเงิน นะครับ หลังจากนั้นตัว ปรินเตอร์ก็จะปริ้นนะครับ ก็จะปริ้นใบเสร็จ นะครับ ออกมาก็จะมียอด มีรายการสินค้า มีอะไรต่างๆนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้สำหรับ แม่ค้านะครับผมขายของออนไลน์ก็ได้ หรือจะไปขายของออกบูธตามตลาดนัดอะไรต่างๆก็ได้นะครับผม เหมาะในการพกพา เพราะจะมี built-in ตัวแบตเตอรี่อยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ มีสแกนเนอร์ มีปรินเตอร์นะครับผม สำหรับ ลูกค้าที่มีตัวสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้จะเหมาะมากนะครับผม ครับ